ถูกสุดในรอบปี ทุกคอร์สทั้งเว็บลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะดีกว่าไหมถ้ามีคนคอยเก็งข้อสอบให้ จะสบายใจกว่าไหม ถ้ามีทริคเด็ดเคล็ดลับอยู่เต็มมือ ติวชีวะกับครูฝ้าย งบมาก งบน้อย มีทุกแบบค่ะ ไม่มีพื้น พื้นน้อย มีคอร์สปูพื้นค่ะ พื้นฐานเยอะ ต้องการลงรายละเอียด มีคอร์สเจาะลึกค่ะ ไม่มีเวลา เวลาน้อย มีคอร์สรวบรัดค่ะ แนะนำคอร์สเด็ดฮุกตรงจุดของข้อสอบ ต้องการปูพื้นฐานคอร์ส intensive ต้องการคอร์สสอบเข้าคัดเน้นๆบทที่ออกสอบ คอร์สเอาตัวรอด พื้นเยอะต้องการลงโจทย์ คอร์สตะลุยโจทย์ มีทุกปีทุกพศพร้อมเก็งข้อสอบเรียบร้อยแล้ว แม่นไม่แม่น ดูตามรีวิวนี้ได้เลย อยู่ที่ไหนก็เรียนได้แถมฟรีเวลาเรียนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีทันทีกรุ๊ปไลน์ติวข้อสอบจริง ตลอดชีพ ทุกคนเพิ่มคะแนนได้ แต่ต้องอ่านให้ตรงจุด ถ้าพร้อมอัพคะแนนแล้ว ลุยเลย